เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้พบกับเกม Pokemon FireRed นะใน part ที่ 7 แล้วนะครับผมโอเคก็มารับชมกันต่อนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไม <laughs> ผมถึงมาโผล่ตรงนี้นะครับเมื่อครั้งที่แล้วเราอยู่ข้างในใช่ไหมก็คือผมจะให้ดูนะว่าผมได้โปเกม ผมเดินมาจับเล่นๆนะได้โปเกมอนตัวนี้มานะผม นี่ครับโอ้โห ก็คือ ตอนแรกนะที่ผม ออกมาจับก่อนเพราะว่าอะไรวะ ผมอยากจะแบบจะลองวิ่งไปดูดิว่ามันมีที่ปั่นเวลไหม ผมวิ่งมาแถบนี้ครับ แต่พรุ่งนี้ผมยังไม่สู้นะเพราะว่าอยากจะสู้ให้ท่านดู เอา มันไม่ได้ให้สู้เหรออ๋อยังไม่สู้ตัวนี้โอเค มาเราจะมาสู้กันนะ เรียบร้อย ยังไงครับยังไงครับเรียบร้อยครับผม โอเค นี่ครับผมเดินเข้ามาตรงนี้นะ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วก็ได้นะครับนี่ครับผมก็มาจับได้จากตรงนี้นะ ก็โอเคนะครับ ถ้าหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ก็คือแนะนำตรงนี้นะครับผม มาจับกันได้โอเค เราจะมาลุยกันต่อนะครับโอ้โห ไอตัวนี้มันได้จากไหนวะอยากได้อะ ส่งตัวนี้ออกมา รู้สึกว่าตัวนี้จะมีพัฒนาร่างอีกขั้นหนึ่งนะ ขั้นที่3น่าจะเป็น ตอนเวล40หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ยังไงครับเย็ดแค่ ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยว ชิบหายแล้ว โดนได้ดีแล้ว โอ้โห โอเคท่านี้ใช้ได้อยู่ เกือบไปแล้ว มาเลยสองพี่น้อง เกมนี้มันแปลกนะฮะ โอเค ดีนะที่มันแค่จะพูดถึงอยู่เลยว่ามันไม่มีให้สู้2ตัวเหรอ โอเคเล็งตัวนั้น ส่วนนายไม่ได้ว่ะท่านี้มันโดนกันหมด เวยเลย ตัวนี้ เรียบร้อยตายคู่ครับ นี่เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไว้ข้างบนดีกว่า ผมรู้สึกว่าผมจะก็ชอบโปเกมอนนกแหละ นะฮะ โอเคปะ ใครวะเดียด็อกเตอร์ โอ้โหไม่ใช่ด็อกเตอร์นี่หว่าใครก็ไม่รู้ตายซะ นี่เรียบร้อยครับผม ยังไงอีกเอา มา แน่จริงก็เข้ามาโอ้โหโปเกมอนเยอะเนี่ยเราเนี่ย เยอะขนาดไหนก็ แพ้อยู่ดี ท่านี้ไปแหมโจมตีไวแหละ อย่า เอาท่าลมไปหมายอันนี้มันโจมตีแบบเร็วมากพวกนี้ โอเคถ้าเราโจมตีทางกายภาพเราน่าจะโดนพิษมากกว่านะ โอเคเรียบร้อย รู้สึกว่าโปเกมอนอันนี้น่าจะเป็นโปเกมอนธาตุบินใช่ไหม ไอตัวนกเมื่อกี้เนี่ย ไอดิจิตอลนี่น่าจะเป็นพวกโปเกมอนธาตุไฟกับ อะไรบางอย่างสักอย่างเนี่ยนะฮะ เอ้าเดี๋ยวนะ โอเคเปลี่ยนเป็นนก โคตรนก จัดการซะเรียบร้อย3 ปีแล้วเว้ย ท่าอะไรมาวะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ไม่เอา เน้นท่าโจมตีอย่างเดียว มาเลย เราจะไม่ลุยข้างบนเลยนี่หว่า เออว่ะเดี๋ยวไปลุยสักหน่อยไหม อยากได้อ่ะ เค จักรยาน ใครปั่นจักรยานแถวนี้มา เล่นซะเลย มอไซค์นี่หว่านึกว่าจักรยานโถ่เอ้ย มา มีอะไรบ้างเนี่ย ท่านี้ใช้ได้ปะได้อยู่ ท่านี้แหละเรียบร้อย รวย มาจัดการมา อุ้ยท่าโหดซะด้วยนะผม เดี๋ยวไม่ใช่ มาเราต้องใช้ท่านี้จัดการ โอ้ชิบหายแล้วติดพิษแย่แล้ว แย่แล้ว โคตรเซ็ง ชิบหายแล้วเราต้องรีบจัดการอย่างเร่งด่วน ไม่งั้นตายแน่ โอเค ไปแล้วนะ ผมว่าผมจะขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ ตายแล้วนกเรา ติดพิษได้ เราไปข้างบนกันดีกว่านะ อยู่ไหนนะทางขึ้นตึก นี่ไง โอเคเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะ What the แถวนี้มันมีอะไรซ่อนไหมไม่มีเหรอ ผมไม่รู้นะว่ามันมีอะไรซ่อนหรือเปล่าแต่ผม ค่อยดูแล้วกัน โอ้โหโปเกมอนโกส จับสดได้ปะวะ จับสดได้ปะวะ เฮ้ยนั่นแน่ แม่งหลบเว้ย เอาโปเกมอนตัวนี้ลงมาจับดิ อะไรครับอะไรครับขัว โอ้โหแม่เจ้า เดี๋ยวผมกดผิดกดรัวไปหน่อยโทษที ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ จับก็ไม่ได้ เราต้องหนีอย่างเดียวใช่ไหม อ๋อ โอเคสงสัยเราต้องเคลียร์อะไรบางอย่างก่อนเนาะ อันนี้มันเป็นเรื่องส่วนผลเรียกว่าอะไร เหมือนการ์ตูนนะการ์ตูนคือ ไม่มีชาวบ้านไม่กล้าเข้าใกล้ ไม่กล้าเข้ามาในนี้นะมันมีผีมีอะไรเนี่ยแหละนะในการ์ตูนเนาะ ถ้าจำได้ก็คือ มันมีโปเกมอนตัวดึงนะฮะ มันบอกไม่ถูกว่ะจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้ มันมีเบื้องหลังอยู่ในนี้เราต้องเข้ามาดู มันมีแก๊งล็อกเก็ตใช่ไหมที่อยู่ในนี้ ในอนิเมะนะประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน มาเลย เมื่อกี้เจอผีเฉย โคตรเซ็ง มาเปลี่ยนตัวมั่งเถอะ ธาตุลมไป มันน่าจะแพ้ธาตุลมว่ะหรือเปล่าคิดเอง เจอของเยอะเว้ย อีกแล้ว เราไม่น่าทำอะไรมันได้ เห็นไหม ทำอะไรไม่ได้ต้องหนีอย่างเดียว มันเป็นผีเป็นวิญญาณ มาเลย ถ้าไฟพ่นไปเรียบร้อย ผมมีความคิดอยู่ความคิดหนึ่งนะผมอยากจะเล่นโปเกมอนภาคที่ผมเคยเล่นนะ เป็นโปเกมอนภาคที่ผมชอบที่สุดนะแต่ผม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเล่นหรือเปล่านะ ก็ต้องดูอีกทีนึงเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม อีกแล้วเหรอ มึงนี่เจอตลอดชาติเลยเนาะ นั่นไงนั่นไงมาเลยพิธีกรรม อะไรก็ไม่รู้ มา มีชั้นต่อไปด้วยนะ นี่ไงตัวนี้แหละที่เราจับไม่ได้น่าจะเป็นตัวนี้ รูปร่างคล้ายกัน อ๋อ ไม่ได้ละ อ๋อ หรือว่าต้องให้คนมายืน4 คน หรือเปล่า เราหยิบได้ปะ หยิบไม่ได้นะ ต้องให้คนมายืนแน่เลย4 คน มาเลย จะผีจะหมาจะแมวก็จัดเข้ามา ไม่มีอะไรหรอกที่สามารถชนะความดีเราได้นะ ผีหลอกเหรอ ผีหลอกคนเหรอ มันสู้ไม่ได้เท่านั้นเอง ถ้าสู้ได้นี่เองตายไปแล้ว เพื่อนเอ้ย โอ้ยจะเดินขึ้นเดินลงทำไมเนี่ย เข้ามาซะ มันมีกี่ชั้นกันแน่วะเนี่ย ภาคนี้ผมไม่เคยเล่นด้วย เนี่ยตัวนี้ลงมา เรียบร้อย ปั๊บ พอไปมาตัวนี้จะกลายเป็นตัวหลักซะแล้ว <laughs> รู้สึกว่าให้ความสำคัญกับมันมาก โปเกมอนนก โคตรนก ยังไงครับ พ่นไฟอัดไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับ อย่างรวดเร็ว โคตรได้ใจความ มาบ่อยเหลือเกินเนาะเองนี่ เรียบร้อยครับ ง่ายดีนะฮะ โอเค เจอบ่อยวะโปเกมอนนี้ โอ้ ได้ candy เว้ย โคตรเจ๋ง What the ลืมโปเกมอนอยู่ลูกนึงถ้าไม่เอา ลืมดูเลยว่าข้างล่างมีของ เฮ้ย เอ็งนี่บ่อยไปแล้วนะ จะตามหลอกหลอนทำไมเนี่ยฮะ หลอกทำไม ตามหลอกหลอนทำไม เอ๋เซ็ง ยังไม่หยุด มาเรื่อยๆเลยเว้ย อ้าว เวล30เลยเหรอ โอ้โห my god น่าจะทำอะไรไม่ได้นะ โอเค น่าจะยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าผมเดินมาแล้วมันบังคับขึ้นอะบังคับไล่ผมออก ต้องทำอะไรบางอย่าง โอเค ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำอะไร แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมลงไปชั้นนี้ ชั้นนี้น่าจะยังทำอะไรไม่ได้เนาะ หรือเปล่า โอเค เก็บ มันเก็บได้แล้วอะ มันน่าจะยังทำอะไรไม่ได้ น่าจะยังทำอะไรไม่ได้ หรือเราทำได้แล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนก่อนดิ ผมว่าน่าจะยัง เราต้องหาโปเกมอนที่มันสามารถ เห็นวิญญาณได้ นั่นแหละเห็นไหมน่าจะยัง นะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่กัน ดำออกนอกถ้ำได้ปะวะ โอเค ออกมาข้างนอกเลย ขอคุยกับพวกนี้หน่อยสิ วัด ข้อมูลไม่มีเลยเหรอ ไอ้ลุงหัวโล้น โอเคเราต้องไปไหนก่อนสักที่หนึ่งนะเราต้องไปทำอะไรก่อน แน่เลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เราเข้าไปบ้านดูสิ เนี่ยโปเกมอนตัวเนี้ย ที่ผมจะบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรเนี่ยกับผี ไม่รู้นะ โอเค ข้างล่างก็ไปได้เว้ย ไม่รู้มีทางเลือกหลายทางเหลือเกินไปไม่ถูกเลยวะ ว่าอยากจะไปทางไหน งั้นเดี๋ยวผมขอเลือกทางนี้ก่อนแล้วกันนะ หวัดดีมาเลยท้าสู้ก็ได้ โปเกมอนเยอะขนาดไหนก็ต้องแพ้เราอยู่ดี ตอนนี้ผมต้องจัดเตรียมโปเกมอนหลักให้ผมเยอะๆแล้ว เพราะว่าหนึ่งคือ อุ๊ย แย่ละ แย่แล้ว เจอโปเกมอนแข็งเข้าแล้วไง โปเกมอนสายแข็ง แต่โอ้โหเท่านั้นแหละ โอ้มีทางลงด้วยเหรอ ลงไปไหนวะ เฮ้ยโย เป็นทางลัดไปอีกเมืองเหรอ ทางลัดไปเมืองอะไรวะเนี่ย อ๋อเป็นทางลัดไปอีกเมืองหนึ่ง โอเคโอเครู้เรื่อง นั้นเดี๋ยวผมขอลองกลับไปละกันเนาะ ไม่ต้องอย่าว่ากันนะว่าทำไมผมวิ่งไปวิ่งมาอย่างนั้น เพราะว่าผมไม่อยากให้มันเสียเที่ยว มาเลย อุ้ยอยากได้โปเกมอนตัวนี้ว่ะธาตุน้ำสักตัวหนึ่ง นะครับอยากได้มาก จับที่ไหนวะเนี่ย ไปจับที่ไหนมาโปเกมอนธาตุน้ำเนี่ยฮะ โอ้โหได้ตังค์โคตรเยอะ โอเคเราไปนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ ฮิวโปเกมอนให้หน่อยขอบคุณครับ เราไปข้างล่างกันดีกว่าเนี่ย สวัสดีคุณตำรวจ ข้างบนนี่ผมมาแล้วนะ ได้ของมาอย่างหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ อ้าว นายต้องท้าเราสู้อยู่ดีใช่ไหม เรียบร้อย โอ้โห เวลจะ50แล้วด้วย เมืองนั้นมียิมหรือเปล่า ผมยังไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่ได้ไปเลย ไอเมืองเมื่อกี้เนี่ย ผมเข้าไปดูแป๊บเดียวนะ แต่ผมยังไม่ดูเลยว่ามันมียิมหรือเปล่า แต่ถ้ามีเดี๋ยวผมไปนะ โอเค เรียบร้อยครับ เปลี่ยนโปเกมอนด่วน อีกนิดเดียวก็จะอัพแล้วด้วย โอ้เชียด ค่อนข้างบางนะโปเกมอน อ้าว พัฒนาร่างแล้ว โอ้โห เปลี่ยนเป็นอะไรวะ พีเจียดป่ะ หรืออะไรไม่รู้เนี่ย จำชื่อไม่ได้ โคตรเจ๋ง โอ้โห โปเกมอนพัฒนาร่างแล้ว ดีใจมาก เราไม่มีท่าว่ายน้ำด้วย เมื่อกี้เจอของอยู่แต่เราต้องมีท่าลงน้ำก่อน สแลชจะแคสไป มาเลย โอ้โห โปเกมอน สุดยอด ความแข็งแกร่งเกิดขึ้น ตายซะไอเวรเอาไม่ตายอีก พยายามที่จะให้โปเกมอนมันเวลเท่าๆกันนะ โอเค ขอบคุณนะ พยายามนะ พยายามอยู่ มาท้าคู่ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นธาตุลมไป เอาในไง เพราะว่าผมโจมตีทางกายภาพนะ เอ้า ชิบหาย คาบิคอน ไม่ใช่คาบิคอน อะไรนะ เรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรวะ ตายทั้งคู่เลย ชิบหายเอ้ย ชิบหายแล้ว เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมลืมแล้ว ลืมชื่อมันแล้ว เมื่อวานผมยังจำชื่อมันได้อยู่เลย วันนี้ลืมชื่อซะแล้ว ไปไม่ได้ครับทางล่างนี่ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนก็ได้ ทางนี้ก็ได้ โอเค อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าทางนั้นมันไปทางไหน สามารถทะลุไปอีกเมืองหนึ่งได้นะ แล้วทางนี้ล่ะ อ๋อ ไม่ได้นะ บังคับ โอเค สถานการณ์บีบบังคับ โอเค วิ่งแม่งโคตรเร็วเลย <laughs> The Flash จริงๆ ในนี้ก็คงจะไปไม่ได้ แต่เดี๋ยวโอเค เรามาที่นี่แล้วมาจัดการ หวัดดีเพื่อน หวัดดีครับ หวัดดีนาย มาทำอะไร ซอกตึกเนี่ยฮะ นี่มันอะไรวะเนี่ย สถานีขนส่ง <laughs> ไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ที่นี่มันบ้าบอคอแตก What the fuck โอ้ นี่มาชั้นบนแล้วเนี่ย ไม่มีอะไร มาเดินเล่นเหรอ โคตรชิล สวัสดีครับ สวัสดีนาย คุยกันสองรอบไหมเนี่ย ไม่มีอะไรนะ ก็ไม่มีอะไรอีก ลงครับ บางทีกดเร็วไปนะครับ กดเร็วไปก็ทำให้ ปัญหาการเดินขึ้นเดินลงนี่ <laughs> โคตรเซ็ง ออกแล้ว ที่นี่มันอะไรกันแน่นะ ไปไม่ได้ครับในนี้ หวัดดี คุณครับ หวัดดีเด็กน้อย ในนี้ก็เข้าได้ น่าจะเป็นชั้นเกี่ยวกับการซื้อของมากกว่านะในนี้ พวกซื้อของอ่ะ น่าจะประมาณนั้น นะครับ เดี๋ยวผมไว้ที่หลังแล้วกัน สำหรับจุดๆนี้นะ เดี๋ยวผมอยากจะเข้าไปหลังบ้าน หลังตึกนี้ดู มันน่าจะเข้าได้นะ มีของให้เก็บด้วย โอเค งามมาก นี่ไงเข้าได้จริงด้วย เข้ามาทำอะไรวะ โอ้ yes อะไรอ่ะ โอ้โห อีวี อีวี <laughs> จะบอก อีวี อีวี โอ้โห ตั้งชื่อได้ไหม อยากให้มันคงชื่อเดิมอ่ะ ไม่เอา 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 เราตั้งชื่อ อยากให้มันชื่อเดิมอ่ะ อุ้ย เราได้มาแล้วอ่ะ โอ้โห เจ๋งเลย ไปแล้วเว้ย ชิ่ง ชิ่ง โอ้โห โปเกมอนที่ผมชอบมากนะฮะ มันสามารถเปลี่ยนธาตุได้ ทั้ง3ชาติใช่ไหม โปเกมอนธาตุภาคนี้นะ แต่ภาคใหม่ๆ พวก X Y อะไรนี้มันรู้สึกมันจะมีภาค มีธาตุ Fairy ขึ้นมาด้วยนะฮะ Fairy นี่เป็นธาตุแบบ อะไรก็ไม่รู้นะ โอเค มาเลย อีวุย นายต้องใช้ หินใช่ไหมในการแปลงร่าง ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะใช้หิน อะไรดีนะ ผมไม่แน่ใจจริงๆ ก็พยายามที่อยากจะใช้หินที่มัน โอเคนะ รู้สึกว่าเรามีธาตุไฟแล้ว เราคงจะไม่ใช้ไฟนะ ผมว่า นี่มันบ่อนการพนันชัด โอ้โห มาสู้กันในนี้เลยเหรอ ได้ มาเลย อีวุยทำงานหน่อย ท่านี้ไม่น่าใช่ ท่าโจมตี โอ้โห มีท่านี้ก็คงจะไม่ใช่ มีท่านี้ท่าเดียวแหละ โอเค อะไร บ่นอะไรถึงบอส มึงไปได้ไงวะ กูยังเดินไปไม่ได้เลยชิบหาย โคตรเซ็ง อะไรอ่ะ อ๋อ รู้สึกว่าเราต้องมีการ์ด มีอะไรด้วยนะ เราน่าจะมีได้ละ โอเค ขอบคุณครับ อันนี้มันวิ่งรอบเมืองเลยเว้ย นี่มันร้านอาหาร โอเค ร้านอาหารมีอะไรบ้าง มีอะไรน่ากินบ้างนะ มีอะไรน่ากินบ้างนะ ร้านอาหาร ได้ตังค์เอาไปเล่นการพนัน <laughs> ใครจะไปเล่นวะ นี่ครับ มีออเดอร์อะไรให้ผมกินบ้างครับ ไม่มีเลย โถ่เอ้ย เซ็งเป็ด โอ้โห อะไร มาควบคุมบ้านเขาทำไม มาทำอะไรวะ เดี๋ยว มันต้องมีปัญหาอะไรแน่เลย ไอ้พวกแก๊งล็อกเก็ตถึงเข้ามาที่นี่ ทำไงขึ้นข้างบนได้นะ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะ เมืองนี้ไม่มียิมจริงดิ โถ่เอ้ย นึกว่าจะมียิม อ้าวมี ไหนบอกไม่มี คิดไปเอง มาเลยเพื่อน ในเวลาลุยงานใหญ่ครับ ครั้งนี้ โอเค สลับเปลี่ยนกันไปนะโปเกมอน มาเลยครับ โปเกมอนเยอะเหรอ เยอะเหรอ เยอะขนาดไหนครับ ก็ต้องแพ้ เฮ้ย กดผิด เฮ้ย แต่ได้อยู่เว้ย ได้อยู่ อยากจะเอาอีวุยมาปั่นนะ แต่คือว่าเดี๋ยวก่อน คัดเรียบร้อย เป็นยิมลีดเดอร์3พี่น้องนั่นเอง โอเค ได้อยู่ easy มาก เอาพืชมาสู้เหรอ ก็ต้องตายไปตามระเบียบ เรียบร้อยครับง่ายดี โอ้โหธาตุพิษเลยตัวนี้ ตัวนี้เก่งไหมเก่งนะ อุ้ยโอ้โหฟูจิดังเงะ อยากได้เหมือนกันมีหลงทางสักตัวไหม โอ้โหมึงท้าสู้กันอย่างนี้เลยเหรอ ได้เอาไฟเผาหญ้า มาเลย ธาตุนี้มันต้องใช้ธาตุลมอ่ะกลัวตีทางกายภาพแล้วติดพิษว่ะ ผมกลัวมาก โอเคทางนี้ก่อน เคลียร์ทีละทาง ธาตุลมไปเรียบร้อยง่ายดี โปเกมอนเป็นยิมอ๋อเขาเรียกว่ายิมธาตุพืชนะครับอันนี้ รู้สึกว่าที่ผมดูมามีแต่พืชทั้งนั้นเลย นะครับ มีแต่พืชทั้งนั้นเลยวะ อะไรครับ ผม โอ้โหดูดเลือดนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นยิมสามพี่น้องหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่ามันยืน3คนนะผมเลยคิดว่าเป็นสามพี่น้องนะ ผมก็ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้โปเกมอนสักเท่าไหร่นะแต่ผมชอบดูไหม ดูผ่านๆนะโปเกมอนแต่มัน เมื่อล่าสุดนะผมได้ดูโปเกมอนภาค XY นะ ตอนที่ทารุชินะ จาก ตอนนั้นผมดูไอ้นี่นะซับอังกฤษนะครับผม ที่ทาโตชิ กำลังไปแข่งโปเกมอนที่ อะไรทักอย่างนี่แหละ แล้วทีนี้เขา ผมไม่เข้าใจว่าทำไม คนที่ สร้างโปเกมอนมาเนี่ย ทำไมถึงเขียนบทให้ซาโตชิแพ้ตลอดเลยนะไม่เคยได้จะ ได้รางวัล <laughs> หาต้นตีเลย แพ้อย่างเดียวเลยนะครับ แม่ เป็นเรื่องที่หลายๆคนในตอนนั้นนะค่อนข้างที่จะ บอกตรงๆนะค่อนข้างที่จะแบบหัวร้อนนะ เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะ ถึงไม่ให้ซาโตชิชนะอุตส่าห์พยายามที่ จะเปลี่ยนร่างและแถมยังเป็น ร่างเกี่ยวกับ อันนี้ด้วยนะ ธาตุน้ำด้วยแล้วสู้กับอีกคนนึงครับเป็นธาตุไฟเป็นดิซาดอนธาตุไฟนะครับซึ่งแปลงร่างเป็นเมกานะซาโตชินี่ก็แปลงร่างเป็นเขาเรียกว่าอะไร เหมือนใช้ สายสัมพันธ์นะในการแปลงร่างผมไม่รู้นะเขาเรียกว่าอะไร น่าเสียดายนะ แหมพลาดไปได้ไง เสียดายที่ น่าจะให้ซาโตชิชนะบ้างก็ดีนะคะ จะได้แบบเป็นบุญตา ของโลกโปเกมอนบ้าง โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะเมืองนี้ ไม่มีอะไรแล้วนะเมืองนี้ไปได้ไหม ไม่มีอะไรนะ โอเคไม่มีอะไรเดี๋ยวลองวิ่งดูสักหน่อยไม่มีอะไรนะ โอเคไม่มีอะไรจริงด้วย โอ้โอเคครับ ไม่มีอะไรนะก็โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะก็ท่านใดที่ชอบอย่าลืมฝากกดใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะบ๊ายบาย